ก็สวัสดีครับ วันนี้จะมาวางแผนระบบของการปลูกกะเพรานะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็คือการขยายพันธุ์นะครับ มี 2 วิธีนะครับ มีวิธีเมล็ดแล้วก็ชำกิ่งนะครับ ส่วนเมล็ดผมจะไม่พูดนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทดลองทำจะเป็นการชำกิ่งนะครับชำกิ่งหลักการก็คือยอด 1 ข้อ 3 แล้วก็นำไปแช่ในน้ำ14 วันนะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะนะครับ ไม่ใช่ทุกกิ่งจะมีรากงอกนะครับ ครับพอครบ 14 วันแล้วปุ๊บ เราเอาไปลงดินลงกระถางนะครับ ประมาณ 21 วันเพื่อให้ต้นเขาแข็งแรงนะครับ จากนั้นพอครบ 21 วันแล้วหลังจาก 21 วันปุ๊บเราสามารถเอาไปแจกเพื่อนบ้านได้ครับ หรือเราจะไปขายได้ แต่ก่อนจะไปขายก็ให้บอกว่า ต้นนี้ที่เราทำมาเนี่ยมาจากการชำกิ่งนะครับ มันอาจจะมีอายุสั้นกว่าเมล็ด ก็แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะรับได้ไม่ได้นะครับ สรุปในเวลาที่จะใช้ในการทำทั้งหมดนี้ประมาณ 35 วันนะครับ เทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ1ครับการเก็บเกี่ยวนะครับ การเก็บเกี่ยวนี้ให้ตัดก่อนข้อ4ใบนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีการแตกกิ่งออกไปเป็นทรงพุ่มมีใบเยอะๆก็ว่ากันไปครับ2นะครับก็คือการยืดอายุก็ให้มันตัดดอกออก เพราะว่าจะได้มีอายุที่ ยืนขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณเท่านี้ที่ผม ได้ทดลองทำมา หลายๆ EP ครับขอบคุณครับ